ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ นายธรรมราชสารปัญญาทนายความเดินทางมาพบตำรวจสอบสวนกลางโดยนำหลักฐานคลิปวิดีโอและภาพนิ่งของรายการโหนกระแสและอายุน้อยร้อยล้านมาให้พนักงานสอบสวน หลังมีการเชิญบอสสวยหนึ่งในโค้ชของ The Icon Group มาออกรายการโดยมีการโฆษณาให้คนมาสมัครคอร์สเรียนขายของออนไลน์จากราคา 9,800 บาท เหลือ 98 บาท เข้าข่ายสนับสนุนให้มีความเสียหาย หลงเชื่อมาสมัครเป็นสมาชิก The Icon หรือไม่ พร้อมยืนยันว่านี่ไม่ใช่การมาแจ้งความ แต่ต้องการให้ตำรวจเชิญพิธีกรรายการและบริษัทเจ้าของรายการ มาสอบปากคำเข้าสำนวน เพื่อที่จะได้ตรวจสอบว่าเข้าข่ายเป็นผู้สนับสนุนการกระทำผิด เป็นตัวการร่วมหรือเป็นเพียงพลเมืองดี พร้อมยืนยันว่าการที่ตนเองออกมาเรียกร้องวันนี้ ต้องการทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนไม่กลัวว่าจะถูกฟ้องร้องกลับ ดร.ธนกิจ จิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจปคบ เจ้าหน้าที่สบส และอย.ลงพื้นที่ตรวจสอบ The Icon Wellness คลินิกเวชกรรมของบริษัท The Icon Group ย่านรามอินทราพบคลินิกปิดทำการโดยมีป้ายกระดาษระบุข้อความปิดให้บริการ แปะไว้ที่ประตูกระจก บอกว่าวันนี้จะมาตรวจสอบว่าคลินิกเปิดอย่างถูกต้องหรือไม่ ยาที่ใช้และอุปกรณ์ต่างๆ ถูกต้องตามหลักการแพทย์หรือไม่ แต่เมื่อมาถึงพบว่าทางคลินิกปิดให้บริการ เบื้องต้นทราบว่าทางคลินิกมีใบอนุญาตเปิดสถานประกอบการอย่างถูกต้อง วันนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดไว้แล้ว และหมอเอกเองไม่มีรายชื่อในแพทยสภาจึงไม่ได้เป็นหมอ นอกจากนี้จะต้องดำเนินการกับคุณเอกให้เรียบร้อย โดยเฉพาะในคลิปที่มีการฉีดอะไรบางอย่างเข้าไปให้ผู้อื่นอย่างน้อย 5 คน หนุ่มเมาสุราได้ที่กลับบ้านจะอาบน้ำเท้าเหยียบกะละมังทำให้เสียหลัก ล้มหัวฟาดพื้นดับอนาถซึ่งก่อนหน้านั้นก็อยู่กับบิดาเมาแล้วชอบโวยวายบิดาเลยให้ออกมาเช่าบ้านอยู่ตัวคนเดียวโดยตำรวจและกู้ภัยลงพื้นที่ห้องที่เกิดเหตุพบศพชายนอนตัวแข็งเสียชีวิตภายในห้องน้ำบริเวณศีรษะด้านหลังปูดโนคาดว่าเกิดจากการลื่นล้มหัวฟาดพื้นอย่างแรงตามร่างกายไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายพบในห้องน้ำมีกะละมังหูเหล็กใส่น้ำล้มคว่ำอยู่หนึ่งใบสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้ตายมีอาชีพรับจ้างทั่วไปชอบดื่มสุราเดิมทีอาศัยอยู่กับพ่อช่วงหลังมึนเมาและมักจะเอะอะส่งเสียงโวยวายจนพ่อรำคาญให้แยกออกมาจากครอบครัวมาเช่าห้องอยู่คาดว่าก่อนเกิดเหตุคงจะดื่มสุราจนมึนเมากลับเข้ามาบ้านอาบน้ำและคงจะเซไปเหยียบกะละมังรองน้ำจนลื่นล้มทำให้ศีรษะฟาดพื้นอย่างแรงขณะที่แพทย์ระบุอาจจะเกิดจากอาการลมชักตัวเกร็งจนฟุบล้มหัวน็อกพื้นเสียชีวิต นายสมนึกอายุ 70 ปีเข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสภ.บางใหญ่กรณีสั่งซื้อปลาอินทรีเค็มจำนวน 1 กิโลกรัมในราคา 329 บาท ผ่านทางเพจ Facebook หลังจากของมาส่งเปิดกล่องพัสดุ กลับพบว่าเป็นปลาทูมันจำนวน 1 กิโลกรัม ซึ่งไม่สามารถนำมาทำกับข้าวขายได้ เจ็บใจเลยหิ้วปลาทูขึ้นโรงพัก แจ้งความเพื่อไม่ให้ไปทำผิดกับคนอื่นอีก โดยนายสมนึกเล่าว่าตนสั่งซื้อปลาอินทรีเค็ม เพื่อมาทำผัดคะน้าปลาเค็มขายให้ลูกค้าภายในหมู่บ้าน แต่หลังจากที่ของมาส่ง แกะกล่องพัสดุกลับกลายเป็นปลาทูมัน โทรไปหาทั้งแชทไปก็ไม่มีการตอบรับจากเพจ ลองให้ลูกชายทักเข้าไปที่เพจเพื่อสั่งซื้อสินค้าอีก เขาก็ไม่ยอมตอบ เหมือนกับตั้งใจจะหลอกคนที่เข้าไปสั่งของมากกว่า จริงๆแล้วไม่อยากจะมาแจ้งความเพราะเงินแค่ 329 บาท ไม่คุ้มกับค่าน้ำมันที่ต้องขับรถมาโรงพัก แต่ไม่อยากอยู่เฉยให้เขาโกงคนอื่นได้อีก เทศบาลเมืองมุกดาหารจัดงานประเพณีแข่งเรือยาวออกพรรษาไทยลาวปี 2567 ภายใต้วลี ตีช้างน้ำนอง แข่งเรือยาวโบราณ สานประเพณีสองฝั่งโขง เชื่อมโยงไหลกระจู เพื่อชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พร้อมเงินรางวัลรวมกว่า 200,000 บาท ระหว่างวันที่ 15-17 ตุลาคม รวม 3 วัน ประเพณีนี้ถือปฏิบัติสืบทอดกันมาเป็นเวลาช้านาน เป็นงานประเพณีประจำปีที่สำคัญอันดับหนึ่งของจังหวัด เพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปะจารีตประเพณีโบราณ ภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมอันดีงาม ส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและกีฬาเรือพาย อีกทั้งเป็นการกระชับความสัมพันธ์ ระหว่างชาวไทยและชาวลาวให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ซึ่งปีนี้ก็ได้รับเกียรติอย่างสูง ได้ต้อนรับคณะจากแขวงสะหวันนะเขต สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวด้วย ชาวนราธิวาสรวมใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งของตากใบต้องไม่เงียบ ออกมาเรียกร้องความยุติธรรมก่อนที่คดีจะหมดอายุที่วงเวียนนกสันติภาพ ซึ่งจะมีพี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมและสัญจรไปมาร่วมรับฟังและไว้อาลัยและลึกถึงผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนั้น โดยวันนี้ชาวจังหวัดนราธิวาสร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งและลึกถึงความเจ็บปวด ความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของผู้สูญเสีย และเรียกร้องกับหน่วยงานรัฐเร่งติดตามคนที่ร่วมกันกระทำความผิดในครั้งนี้ให้ได้รับบทลงโทษให้ถึงที่สุด และวอนให้ทางรัฐบาลช่วยคืนความยุติธรรมให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต ซึ่งอีกไม่กี่วันคดีก็จะสิ้นสุดอายุความแล้ว พลเรือโทอภิชาติ ทรัพย์ประเสริฐผู้บัญชาการป้องกันจันทบุรีและตราด ตรวจเยี่ยมหน่วยทหารพื้นที่ชายแดนจังหวัดตราด โดยผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดกล่าวว่าที่ผ่านมาการปฏิบัติงานของทหารนาวิกโยธินแต่ละหน่วยทำงานด้วยความตั้งใจจนประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ขอให้ทุกหน่วยรักษาความดี และปฏิบัติหน้าที่ให้สอดรับกับนโยบายของกองทัพเรือและรัฐบาล พร้อมนำไปปฏิบัติให้เกิดเป็นรูปธรรมมากที่สุดนอกจากนี้ยังได้ให้แนวทางการทำงานแบบบูรณาการ ประสานงานกับทุกภาคส่วนกันอย่างแนบแน่น ในส่วนของประชาชนก็ต้องปฏิบัติด้วยความสุภาพไม่สร้างเงื่อนไข รักษาระบบคุณธรรมที่ดีเอาไว้ ส่วนกับประเทศเพื่อนบ้านนั้นก็ต้องรักษาความสัมพันธ์อันดีไว้อย่างแนบแน่นเช่นกัน สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ